สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันตามสัญญานะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ พี่น้องอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปให้อาจารย์ด้วยนะคะ เพื่อว่าคนที่หลุดไปหายไปเขาจะได้หากันเจอเนาะถ้ามันมีเข้าไปหลาย ๆ รูปแบบที่พี่น้องกดแชร์ให้ ก็มันจะหากันเจอได้ง่ายที่สุดนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ที่กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์แล้วก็กดบอกหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ เรื่องราวที่พี่น้องได้ประสบมาเนาะ ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ ที่ไม่ทิ้งกันนะคะ ขอบคุณจริง ๆ จากใจนะ บางท่านก็ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกัน แล้วก็พูดความจริงกันเนาะ ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายอยู่แล้วค่ะพี่น้อง พี่น้องบางท่านเฝ้าดูดิฉันมาประมาณบางคนบอกว่า10กว่าปี บางคน 7-8 ปีไม่กล้าเข้ามา แล้วก็บางท่านบอกก็เล่าความจริงอะเนาะ ตั้งเดี๋ยวนะคะขยับนิดหน่อย พี่น้องบางท่านบอกว่า ตั้งแต่โควิด 3-4 ปีมาเนี้ย หมุนไม่ทันอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิก VIP กับอาจารย์อ่ะก็ ไม่มีกำลังทรัพย์ เนาะ แต่พี่น้องถ้าหากว่ามันไม่มีจริงๆก็ดูตรงข้างนอกเนี่ยก็ดิฉันก็พยายามให้นะคะบางท่านก็ร่ำรวยจากข้างนอกนี่ก็มี แต่บางท่าน ดิฉันคิดว่าถ้าบางท่านเนี่ย ไม่มีกำลังทรัพย์ แต่ว่าไปขนขวายเอาตรงนู้นตรงนี้มาเล่นตรงนู้นมันบางทีมันอาจจะเพิ่มหนี้สินภาระ ดิฉันก็เลยว่าใครมีกำลังทรัพย์เข้า ครั้งเดียวก็จบ ครั้งเดียวก็ได้เนาะถ้าเชื่อใจมั่นใจเหมือนงวดที่แล้วหลาย ๆ ท่านที่ลังรีรอรีรอดูเขารวยมาเลยตัดสินใจพวกเข้ามาก็เลยได้ฟื้นคืนทุนแม้ว่ายังไม่กำไร แต่ว่าปลดหนี้ได้ ก็ดีใจกับพี่น้องด้วยเนาะที่ท่านได้ปลดหนี้ พ้นจากปัญหาหนี้สินที่เยอะแยะเล่นเล่นแล้วไปโดนนู่นนี่นั่นมันเพิ่มขึ้นมา ทีนี้ว่างวดที่แล้วเนี่ยก็ได้โทรมาคุยกันว่าได้ปลดภาระหนี้สินระดับหนึ่งก็ดีใจด้วย อาจารย์แนะนำว่าเลขที่อาจารย์ให้ไปเนี่ยนะคะ เช่นให้หลักร้อยเนี่ยพี่น้องก็เวลาซื้อลอตเตอรี่เนาะจับหลักร้อยเอาไว้ บางทีบางท่านได้3ตัวหน้า3ตัวท้ายก็คือหลักร้อยมันอยู่มันตรงเนาะก็ดีใจด้วย3ตัว3ตัวหน้า3ตัวท้ายมันก็เข้าดีนะเนี่ย หลักร้อยเนี่ยบางที จับพลัดจับผลูได้ 7-8 พันลอตเตอรี่ใบละ 4,000 เดี๋ยวนี้มันขายเป็นหมวดหมู่เนาะใบ3ใบ4ใบ บางท่านบอกได้4ใบ 4 4 16นะ 16,000เนี่ยโอ้ได้ค่ากับข้าวได้ปลดภาระอะไรหลายๆอย่างได้เนาะก็ดีใจด้วยงวดนี้ก็ตามนี้นะเลขสรุปหลักร้อยหลักร้อยก็จริงแต่มาได้ตลอดนะมาได้เนี่ยเห็นไหมหลักร้อยมาหลักสิบได้ด้วยบางทีมันเด่นไงมันมา2ตัวเลย เนี่ยอย่างเงี้ยมาคู่กันอาจ3ตัวเลยก็ได้มันไม่แน่ละอะไรมันก็ไม่แน่ทั้งนั้นนะคะพี่น้องเห็นไหมเข้าเนี่ย เข้าหน่วย10เห็นไหมคะออก50เนาะ งวดที่แล้วเนี่ยออก530มันก็เข้าอย่างนี้งวดนี้เป็นแบบนี้นะคะพี่น้องก็จำเอาไว้นะอาจารย์ก็เตือนว่ามันมาได้ทุกอย่างเลขคำนวณเนาะพี่น้อง บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าให้เล่นอย่างนั้นให้เล่นอย่างนี้เยอะแยะใครจะเล่นไหวพี่น้องค่ะถ้าเลือกหลักไม่ถูกอย่างเลขวันเนี้ยที่อาจารย์จะให้มาคือเลขให้เล่นเลข2ตัวเนาะแล้วก็จับหลักให้ก็คือเล่นเลขอะไรอย่างให้3อย่างเงี้ย ถ้าพี่น้องไปเลือก4มันจะมีไหมล่ะคะในนั้นนะไม่มีนะแม้ว่ามันจะเป็นกี่ตัว2ตัวอะพี่น้อง2ตัวถ้าเล่นไม่ตรงอะอย่างงวดที่แล้วออก30ถ้าอาจารย์ไม่ให้3พี่น้องจะถูกไหมคะถ้าอาจารย์ให้4อะไปเล่น40จะได้ไหมไม่ได้ พี่น้องจะว่าอาจารย์ยังไงก็แล้วแต่เถอะเนาะแต่ว่าอาจารย์ก็จับแบบนี้เลขไหนชอบใครจะดังจะเด่นแค่ไหนเราคำนวณได้อย่างนี้เราก็เอาแบบนี้นะเป็นอย่างนี้ความเชื่อของอาจารย์เป็นแบบนี้อยากจะให้พี่น้องร่ำรวยVIP เนี่ย ทุกคนก็รู้เนาะอยู่ในช่องเนี่ย อยู่ในช่องเนี้ย ถ้าใครพูดมาไม่ดีไม่ตรงจุดเนี่ยพี่น้องก็จะด่าแทนอาจารย์ทุกคนจะเข้ามาว่าแทนอาจารย์อาจารย์ไม่ต้องพูดอะไรเลยเนาะเขาไม่เชื่อคุณไม่เชื่อคุณก็ไม่ต้องเข้ามาเล่นคุณไม่ต้องเข้ามาดูก็จะโดนด่ากันไปเป็นแถว ม้วนเสือหนีกันเป็นแถวนั่นแหละแล้วถ้าหากไม่ถูกเนี่ย เขาไม่ไว้หน้าอาจารย์หรอกไม่ใช่หน้าอินหน้าผมไม่ใช่หน้าพ่อแม่เพราะฉะนั้นถ้าเขาเงียบนี่เขาก็ได้กันมาตลอดนั่นแหละเนาะแล้วก็ บางคนก็เห็นนะ ตบโต๊ะปังปัง เนี่ยอาจารย์ให้เข้าแล้วแต่ไม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกก็เลยไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างบางคนชอบเล่นสูตรโต๊ด แต่ก็ได้เลขวิ่งไปแต่ก็ไม่รู้จะไปเล่นโต๊ดอะไรก็ไปจับมั่วจับตัวก็ไม่ได้อะไรเงี้ยสูตรโต๊ดเนี่ยเล่นได้ตลอดชีพถ้าใครมีอะเนาะก็รู้เพราะว่าถ้าหากเป็นเก่าจริงๆมันจะไม่มีสาม เบิ้ลหามตองเนาะก็เข้ามาสมัครใหม่ก็ไม่กี่สตางค์เพิ่มไปสำหรับท่านที่ไม่มีเราไม่มีให้แต่ถ้าเป็นท่านใหม่เนี่ยได้หมดเลย เล่นได้ตลอดชีพมันจะเข้าอะไรก็แล้วแต่ครอบคลุมให้หมดมันจะออกภายในรางวัลที่1ออกเป็นเลขตัวเดียวกันหมดเลยหมุนได้เลขตัวเดียวกันหมด ก็ได้ตังค์เนาะ อันนี้ก็บอกพี่น้องตามนี้แล้วก็ สำหรับ VIP เข้าตลอดไม่ผิดนะแล้วยิ่งเลือกเลขให้อย่างเงี้ยพี่น้องก็ไปคัดเอาแต่เพราะนั่นมันก็มีประมาณ3ตัวได้มั้งถ้าคัดเอาแต่เลขที่เล่นเนี่ยนะแต่ถ้าหากเลขทั้งหมดมันก็จะน่าจะมีเป็น10อะแต่ก็เล่นหมดก็ไม่ขาดทุนเนาะถือว่าได้น้อยสำหรับคนไม่โลภนะ คนโลภก็ตัดเอานะสำหรับ กำลังวันเนาะแล้วก็มีเลขเด่นให้ด้วย เลขสำหรับไปไขว้สำหรับจะมา มันมาโต๊ะ3ตัว3ตัวอย่างเงี้ยพี่น้องก็ได้ตังค์นะ แล้วก็ใครอยากได้สูตรดับสูตรดับก็ทักเข้ามาสูตรดับก็มีข้างบนดับ9สูตรข้างล่างดับ8สูตร อาจารย์เคย ดับแล้วมันไม่มาหลักร้อยเนาะมันดับหมดเลยมันดับ7ตัวเหลือ3ตัวให้พี่น้องแต่เรียงหลักไม่ถูกก็อันนั้นก็ขออภัย บอกถ้าพี่น้องไปอย่างอาจารย์ให้3ตัวไปเนี่ยพี่น้อง ไปทำแบบ6กลับอย่างเงี้ยพี่น้องก็ได้สตางค์ดีไม่ดีได้รางวัลที่1ด้วยนะ ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะได้รางวัลที่1ไม่แนะนำให้เล่นผิดกฎหมายนะถึงแม้ว่าจะสลับตัวโต๊ะตัวอะไรเราก็ไปเลือกลอตเตอรี่ตรงๆได้เนาะแล้วก็เลขล่างเนี่ย8สูตร8สูตรบางเลขมันจะดับซ้ำๆกันเนี่ยบางที3สูตรดับเลขเดียวกันเลยนะกลายเป็นเด่นก็มีอันนี้ก็ไม่ว่ากันพี่น้องต้องพิจารณาเอาใช้วิจารณญาณนะคะแต่ดับเอามันดับ บางทีมันก็ดับน้อยบ้างดับมากบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์ รับไม่ทันแล้วค่ะเดี๋ยวโทรกลับไปใหม่เนาะ อ่ะพี่น้อง วันนี้ก็ ให้เลขแล้วกันเนาะ อาจารย์ชอบเลข6นะงวดเนี่ย พี่น้องก็จัดเอาเนาะอ่ะแคปได้เลย แต่ถ้า VIP เนี่ยจัดเป็นเลขให้เลยนะ ไม่ต้องมานั่งเรียงนับอย่างนี้พี่น้องอย่าว่าอาจารย์เพราะว่าอันนี้คัดมาจากชุดคัดเล่นเนาะก็ให้ตามนี้พี่น้องชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะที่พี่น้องเข้ามาบ่นว่าเยอะมากนู่นนี่ใครจะตามไหวเล่นยังไงก็โดนไม่โดนค่ะมันมีเลขตั้ง10ตัวถ้าอาจารย์เลือกเลขอะไรที่มันไม่เข้าอ่ะอ๋ออย่างงวดที่แล้ว30ถ้าอาจารย์เลือกเลข4หรือเลือกเลข5พี่น้องก็ไม่โดนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเชื่อก็ไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็ให้ทุกงวดตามที่สรุปแล้วชอบเนาะอ่ะแคปแล้วนะคะแคปแล้วเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนาะ เลขวิ่ง วิ่งล่างนะคะ3กับ4เนาะเราเลขรองเห็นว่าเยอะไม่เป็นไรถ้า มันน่าจะเป็นเท่านั้นเองเนาะถ้าชอบก็นั่นไปถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ก็คือเลขวิ่งบนนะคะ นะ สูตรสรุปสูตรล่าง งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วสรุปสูตรล่างให้6 2ไม่เข้า2สูตรนอกนั้นเข้าหมดนะ งวดนี้ก็ตามนี้โอเค งวดนี้มั่นใจมากๆใครไม่เข้า VIP เสียใจไม่รู้นะงวดนี้ใครอยากได้เงินก็เข้ามาไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่อยากได้อยากดูก่อนก็ไม่เป็นไรอยากได้ก็รีบนะคะเดี๋ยวเลขจะหาไม่ได้แล้วมันจะอั้น จะอั้นจะอี้จะอั้นจริงๆให้ทุกอย่าง พี่น้องเห็นอะไรแล้วก็จับไปนะคะอันนี้ที่พี่น้องขอเป็นแผ่นกระดาษก็เรียกว่าสูตรสำเร็จนะคะนี่สูตรสำเร็จนะถ้าพี่น้องขออะไรสูตรสำเร็จอาจารย์สำเร็จ แล้วก็ ใต้นี้ จะซ้อนกันไว้ค่ะ จะคุยเรื่องพระรอก่อนนะรอก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์ว่างๆจะนั่งไลฟ์ อันนี้งวดใหม่นะ เลขเด่นนะคะ อันนี้คือสูตรเด่นนะ ก็ตามนี้ให้ทุกอย่างเหลือชุดคัดเล่น เดี๋ยวจัดชุดคัดเล่นให้ ใครอยากได้วิตามินอันนี้เกี่ยวกับดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองเนาะวิตามินพี่น้องค่ะ จัดเลยนะอย่ารอให้โรคภัยมันมา ต่อต้านอนุมูลอิสระโควิด ยังระบาดยังมีอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่ามันจะมาแบบไหน สายพันธุ์ไหนทานวิตามินซีวิตามินบีวิตามินดีเราทานเอาไว้ เนาะมันช่วยได้นะมันต่อต้านอนุมูลอิสระวิตามินบีก็จากหลังการผ่าตัดนอนไม่ค่อยหลับเป็นโรคเครียด รับประทานแก้เครียดวิตามินดีวิตามินดีก็ เกี่ยวกับ พวกกล้ามเนื้อกระดูกพวกฟันพวกกระดูกผุกระดูกพรุนเนาะต้องทานเป็นแคลเซียมเหลวนะเป็นเม็ดละลายปุ๊บก็เข้าสู่สภาพร่างกายทันทีไม่มีแป้งเนาะ อยากได้อะไรก็ทักทายเข้ามาอ๋ออันนี้ชุดคัดเล่น ชุดคัดเล่นพี่น้อง มาที่แล้วก็มา30กับ29เนาะมันออก92แต่มันมา29พี่น้องอย่าลืมกลับทุกครั้งนะคะที่แล้วเนาะที่แล้วประมาณนี้ งวดนี้ประมาณนี้ ก็เลือกเอาชอบเลขอะไรนะชอบ1เล่น1ชอบ2เล่น2คัดเอาไม่เยอะค่ะ6-7 ชุดเนาะก็ประมาณนั้นแต่เล่นแล้วอย่าลืมกลับทุกครั้งไม่ว่าจะเล่นอะไรเนาะทานข้าวต้องทานกลับทานข้าวเปล่าๆไม่อร่อย พูดอาจจะน่าเบื่อพูดจาซ้ำซากมันเป็นเรื่องจริงนะ นะแล้วมานั่งเสียใจกว่าจะ15วัน16วันโอ้ยมันนานเหลือเกินแต่งวดนี้ออก3ครั้งเลยนะเดือน กรกฎาเนี่ยนะ ออก3ครั้ง โชคดีกัน3ครั้งนะไม่ว่าจะออกที่ไหนอะไรก็แล้วแต่เลขคำนวณอาจารย์มั่นใจงวดนี้ใครไม่อยากรวยไม่ง้อ <laughs> ไม่ง้อนะ แล้วมาบ่นว่าโทรติดยากต้องขออภัยพยายามโทรทีๆหน่อยนะบางทีก็อาจจะติดยากหน่อยบางทีติดแล้วไม่มีโอกาสได้รับบางทีอยู่ในห้องผ่าตัดบ้างห้องคนป่วยผู้ป่วยบ้างอาจารย์มีภารกิจเหมือนกันก็อาจจะไม่ได้รับแล้วแอดมินเขาก็อาจจะยุ่งอะไรเงี้ยโทรบ่อยๆแล้วก็เบอร์เนี่ยพี่น้องจดเอาไว้แล้วก็เบอร์บัญชีนะเบอร์บัญชีก็ไทยพาณิชย์นะ 814279356 7 นะแล้วอีกหน่อยไปจังหวัดไหนก็จะออกอากาศระดาพาเติมบุญเนาะเมื่อก่อนเป็นระดาชี้ทางรวยเนาะแต่รูปก็ยังเหมือนเดิมระดาชี้ทางรวยถ้ากดไปที่เพจนะเพจก็กดติดๆกันอย่างนี้เลยระดาชี้ทางรวยนะคะแล้วจะเจอแม่มดเป็นรูปการ์ตูนเด็กๆนะคะสาวๆอะไรประมาณนั้นแล้วก็แชร์ให้อาจารย์ด้วยแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะโอนเป็นสมาชิกอยากเข้า VIP ตลอดชีพหรือว่าเป็น6เดือนก็โอนเงินเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวแอดไลน์กันแล้วก็ส่งหวยให้ในไลน์นะคะแล้วก็ ไม่ต้องกลัวนะโอนแล้วส่งสลิปเก็บไว้ที่ในไลน์อาจารย์ไม่ต้องกลัวเป็นมิจฉาชีพอย่าโอนเบอร์อื่นแล้วกันเนาะอาจารย์ทำอยู่เนี่ยเอาเกียรติเป็นประกันไม่โกงไม่อะไรถ้าอาจารย์ยังอยู่นี่ตลอด ก็ต้องได้หวยกันตลอดนะคะไม่หนีไปไหนนอกจากจะ ทาง จะสื่อสารอะไรไม่ได้ YouTube เขาไม่ให้หรือว่า ดิฉันเสียชีวิตเสียชีพไปหรือว่าเป็นอะไรไปไม่มีโอกาสหรือจะ อันนั้นเหตุสุดวิสัยนะคะถ้าไม่มีอะไรอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ แล้วก็ พวกเนี้ยทำให้ดิฉันดีขึ้นทุกดีวันดีคืนไม่ว่าจะเป็นสภาพผิวเห็นไหมคะผิวดีขึ้นนะกระชับขึ้นแข็งแรงขึ้นไปไหนก็ไม่ต้องถือไม้ไม่ต้องพยุงขาพยุงแข้งเดินไม่ต้องดังเปาะแปะเมื่อก่อนนะเดินก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บถือไม่ หิ้วกระเป๋าหนักๆไม่ได้อะไรก็ใส่มากไม่ได้สะพายนี่ปวดไหล่ปวด มันสารพัดที่เป็นนะตอนนี้สบายมากๆนะคะอันนี้บอกพี่น้องได้แค่นี้อยากสุขภาพดีก็ทักกันเข้ามาเนาะแล้วก็เสื้อเนาะอาจารย์ก็พูดอยู่ประจำถ้าใครอยากได้อยากช่วยอาจารย์อยากช่วยบุญแล้วก็ร่ำรวยก็สั่งมาโหล2โหล 5 ตัว 10 ตัวก็สั่งมาได้ เดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้เป็นรดาพาเติมบุญเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเนาะ สวยงามค่ะ ไม่หลอกไม่ต้มเอาไปทำบุญ ส่วนครึ่งหนึ่งไปทำบุญ อีกครึ่งหนึ่งก็ทำทุนต่อเท่านั้นเองนะคะวันนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีอะไรก็ทักทายเข้ามา อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ สุขสันต์วันหยุดนะคะ พี่น้องสวัสดีค่ะ